บร็อคโคลี สารพัดประโยชน์ในบร็อคโคลีผักดีๆที่หาทานได้ไม่ยาก บร็อคโคลีมีถิ่นกำเนิดเดิมอยู่ในทางตอนใต้ของยุโรป แถวแถว ประเทศอิตาลี และภายหลังได้มีการนำเข้ามาปลูกในประเทศไทย โดยแหล่งที่ปลูกบร็อคโคลีมากที่สุดในบ้านเราก็คือ จังหวัดเพชรบูรณ์ กาญจนบุรี และกรุงเทพ ต้นบร็อคโคลีมีลักษณะเป็นทรงพุ่มใหญ่เก้งก้าง ลำต้นใหญ่และอวบ ลักษณะของดอกมีขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบหก เซนติเมตร จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ช่อหนาแน่นมีสีเขียวเข้ม ส่วนลักษณะของใบจะกว้างมีสีเขียวเข้มออกเทา ริมขอบใบหยัก ตามปกติแล้วเราจะนิยมบริโภคในส่วนที่เป็นดอก และในส่วนของลำต้นจะนิยมรองลงมา แต่คุณค่าทางอาหารกลับมีอยู่มากในส่วนของลำต้น ดังนั้นการรับประทานทั้งสองส่วน ร่างกายก็จะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นเอง จากการศึกษาวิจัยของมหาลัยอิลลินอยส์พบว่า การรับประทานบร็อคโคลี โดยเฉพาะหน่อหรือต้นอ่อนของบร็อคโคลีนั้น เมื่อรับประทานร่วมกับต้นอ่อนของบร็อคโคลีจะช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่า เนื่องจากในหน่อหรือต้นอ่อนบร็อคโคลีนั้นมีเอนไซม์ไมโรซิเนส จะมีปริมาณมากกว่าต้นบร็อคโคลีที่โตแล้ว ซึ่งการรับประทานบร็อคโคลีเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด จะต้องไม่ผ่านกรรมวิธีการปรุงอาหารที่มีระยะเวลานานจนเกินไป เพราะจะไปทำลายเอนไซม์ไมโรซิเนสและซัลฟอราเฟนได้ บร็อคโคลีเป็นผักที่รสชาติหวานกรอบ สามารถรับประทานสดได้ หรือจะนำมาประกอบอาหารก็ได้หลากหลายเมนู อีกทั้งบร็อคโคลียังมีคุณค่าทางสารอาหารที่สูงด้วย เพราะอุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร เบต้าแคโรทีน วิตามินซี และสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงสารเคมีทางธรรมชาติที่มีชื่อว่าซัลฟอราเฟน และสารอินดอน ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติช่วยต่อต้านมะเร็ง และการรับประทานบร็อคโคลีอย่างน้อยสัปดาห์ละเศษหนึ่งส่วนสองถ้วย ก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพอย่างมาก การเลือกซื้อบร็อคโคลีนั้น จะต้องซื้อที่มีดอกแน่น กระชับ มีสีเขียวเข้ม ก้านต้องแข็งแรงเหนียวนุ่ม ไม่ควรเลือกซื้อบร็อคโคลีที่มีดอกสีเหลือง มีใบเหี่ยวเฉา และมีก้านใบแข็งหรือหนาจนเกินไป ประโยชน์ของบร็อคโคลี หนึ่ง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย สอง ช่วยบำรุงผิวพรรณ เพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวหนัง ช่วยชะลอผิวพรรณไม่ให้เหี่ยวย่น ทำให้ดูอ่อนเยาว์ตลอดเวลา สาม ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ป้องกันการเกิดต้อกระจก สี่ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน เนื่องจากบร็อคโคลีเป็นผักที่มีแคลเซียมสูง ห้า ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งต่างๆ เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด มะเร็งผิวหนัง มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งต่อมลูกหมาก หก ช่วยป้องกันอนุมูลอิสระที่จะเข้าไปทำลายเซลล์และทำลาย ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็ง เจ็ด ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอก แปด ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ เก้า ผักในตระกูลกะหล่ำมีความสัมพันธ์กับการช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย และโรคหลอดเลือดสมองได้ สิบ ช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สิบเอ็ด ช่วยทำให้หลอดเลือดแข็งแรงยิ่งขึ้น สิบสอง ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคปอดร้ายแรง จากงานวิจัยของ ดอกเตอร์ชีแอม บิสวัน วิทยาลัยแพทยศาสตร์จอห์นฮอปกิน ยู เอส เอ พบว่า สารในบร็อคโคลีอาจช่วยยับยั้งการทำลายที่นำไปสู่การเป็นโรคปอดร้ายแรง หรือที่เรียกว่าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังได้ โดยโรค ซี โอ พี ดี มักมีสาเหตุมาจากการสูบบุหรี่ โดยสารซัลโฟราเฟนในบร็อคโคลีจะช่วยส่งเสริมให้ยีน เอ็น อาร์ เอฟ สอง ในเซลล์ปอดเกิดกิจกรรมเพิ่มขึ้น จึงช่วยป้องกันเซลล์ดังกล่าวไม่ให้ถูกทำลายจากสารพิษต่างๆในกลุ่มผู้สูบบุหรี่ได้ และผู้ป่วย ซี โอ พี ดี ระยะก้าวหน้าจะมีการทำกิจกรรมกับยีน เอ็น อาร์ เอฟ สอง ในระดับต่ำกว่ากลุ่มอื่น โดยยีนดังกล่าวจะทำหน้าที่เปิดให้กลไกหลายอย่างเพื่อขับพิษและสารก่อพิษต่างๆทำงาน เพื่อไม่ให้สารพิษทำลายเซลล์ปอด สิบสาม ช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน สิบสี่ สารซัลโฟราเฟนสามารถช่วยป้องกันการทำลายของหลอดเลือดที่เกิดจากโรคเบาหวานได้ มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล สิบห้า ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยคิงคอลเลจลอนดอน ระบุว่า มีเพียงผักผลไม้ ห้า ชนิดเท่านั้นที่มีสารประกอบที่ทำหน้าที่คล้ายยาที่ใช้รักษาโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งได้แก่ บร็อคโคลี ส้ม แอปเปิล หัวไชเท้า และมันฝรั่ง โดยบร็อคโคลีนั้นเป็นผักที่มีสารดังกล่าวมากที่สุด สิบหก ช่วยป้องกันความผิดปกติของเด็กแรกเกิด สิบเจ็ด ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน เนื่องจากบร็อคโคลีมีวิตามินซีที่สูงมาก สิบแปด บร็อคโคลีมีส่วนช่วยลดความถี่ของอาการไมเกรนลง เนื่องจากเป็นผักที่มีแมกนีเซียมสูง สิบเก้า สารซัลโฟราเฟนในบร็อคโคลีเป็นตัวช่วยทำให้ตับขับสารพิษในร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบร็อคโคลีต้นอ่อนที่มีอายุเพียง สาม วัน ยี่สิบ ช่วยในการขับถ่าย ป้องกันโรคท้องผูก ยี่สิบเอ็ด บร็อคโคลีมีสารเคอร์เซทิน ซึ่งเป็นตัวช่วยเพิ่มความอึด แรงดี ออกกำลังได้นานขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันโรคหอบหืด ภูมิแพ้ มะเร็ง โรคหัวใจได้อีกด้วย ยี่สิบสอง การรับประทานบร็อคโคลีจะช่วยป้องกันและลดการลุกลามของโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งเป็นเซลล์ที่มีแนวโน้มการแข็งตัวอย่างรวดเร็ว งานวิจัยของคุณหมอซีเวนชวส มหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทยูนิเวอร์ซิตี้ เมืองโคลัมบัส ยี่สิบสาม ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไขข้อ ยี่สิบสี่ บร็อคโคลีมีโฟเลตสูง ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับหญิงตั้งครรภ์ในระยะเริ่มแรก เพราะช่วยลดความเสี่ยงจากการพิการทางสมองของเด็กทารก คุณค่าทางโภชนาการของบร็อคโคลีต่อ หนึ่งร้อย กรัมมีทั้ง พลังงาน สามสิบสี่ กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต หกจุดหกสี่ กรัม น้ำตาล หนึ่งจุดเจ็ด กรัม เส้นใย สองจุดหก กรัม ไขมัน ศูนย์จุดสามเจ็ด กรัม โปรตีน สองจุดแปดสอง กรัม น้ำ แปดสิบเก้าจุดสาม กรัม วิตามิน เอ สามสิบเอ็ด ไมโครกรัม สี่เปอร์เซ็นต์ เบต้าแคโรทีน สามร้อยหกสิบเอ็ด ไมโครกรัม สามเปอร์เซ็นต์ ลูทีนและซีแซนทีน หนึ่งพันสี่ร้อยสาม ไมโครกรัม วิตามิน บี หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง มิลลิกรัม หกเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี สอง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด มิลลิกรัม สิบเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี สาม ศูนย์จุดหกสามเก้า มิลลิกรัม สี่เปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี ห้า ศูนย์จุดห้าเจ็ดสาม มิลลิกรัม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี หก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า มิลลิกรัม สิบสามเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี เก้า หกสิบสาม ไมโครกรัม สิบหกเปอร์เซ็นต์ วิตามินซี แปดสิบเก้าจุดสอง มิลลิกรัม หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิตามิน อี ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิกรัม ห้าเปอร์เซ็นต์ วิตามิน เค หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก ไมโครกรัม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธาตุแคลเซียม สี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม ห้าเปอร์เซ็นต์ ธาตุเหล็ก ศูนย์จุดเจ็ดสาม มิลลิกรัม หกเปอร์เซ็นต์ ธาตุแมกนีเซียม ยี่สิบเอ็ด มิลลิกรัม หกเปอร์เซ็นต์ ธาตุแมงกานีส ศูนย์จุดสองหนึ่ง มิลลิกรัม สิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุซีลีเนียม สองจุดห้า ไมโครกรัม ธาตุฟอสฟอรัส หกสิบหก มิลลิกรัม เก้าเปอร์เซ็นต์ ธาตุโพแทสเซียม สามร้อยสิบหก มิลลิกรัม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธาตุสังกะสี ศูนย์จุดสี่หนึ่ง มิลลิกรัม สี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์คือ ร้อยละของปริมาณแนะนำที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันสำหรับผู้ใหญ่ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube